อ่ะก็ ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะก็ มาพบกันเช่นเคยเนาะกับ นครทัพราชฟิชชิ่งเนาะพี่น้องเนาะจะพาพี่น้องมาเก็บกู้กับเหล็กครับเช้านี้ครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีผลงานไหมเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นการหาอยู่หากินเนาะ ตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ของนครเนาะครับเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าของของวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากินก็ มันก็ไม่ได้เสมอไปเนาะพี่น้องเนาะมาแก้ไม้เก่าครับพี่น้องแก้มือไม้เก่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยพี่น้อง ว่าจะมีผลงานไหม ของค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะไปครับผมมาดูกรงเล็กเลยพี่น้อง หลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีผลงานไหม ให้พี่น้องได้ดูไหมครับ เอา นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ไอตัวทำผลงานพี่น้อง นี่ครับผมนี่ เห็นไหมพี่น้อง หนูสิงตาสวดพี่น้องโอ้ยเนาะ นี่ เอาเดี๋ยวดูหลังต่อไปพี่น้องเอ้ย โอ้ มาดูหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ไม่มีผลงานเลยครับนี่ ไม่เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขี้ใต้ ครับ ขอดักไว้ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเรามารอลุ้นกันต่อไปครับผม ดูด้วยพี่น้องเอ้ยผมจะให้ดูด้วย นี่ รอยนั่งกินเขาครับเมื่อคืนนี้ โอ้แหลกกระตือกระตือเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่รอยขี่ครับนี่ นี่ นี่รอยนั่งกินครับ แต่ว่าดักมาอยู่พี่น้อง โอ้เมื่อกี้ก็ลุดเนาะเอา แล้วมาดูกันต่อไปพี่น้องเนาะ จะไปตรงไหนเด้อนี่ นี่ผมดักไว้ตรงนี้เมื่อกี้นี่ครับ รอยฟาดลุดไปหลังหนึ่งครับเป็นเหยื่อขี้ตายนะพี่น้องเนาะเอา เส้นทางเนาะพี่น้อง นี่ครับ เอามาลุ้นกันต่อไปพี่น้องเนาะไป ลุ้น กันไปการหาอยู่หากินพี่น้อง มีสองอย่างอย่างที่ผมบอกแหละครับได้ก็ไม่ได้ครับ มาลุ้นหลังนู่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีผลงานไหม เอากับเหล็กหายพี่น้องเอา อู้ นี่พี่น้อง มันดีดลงมาข้างล่างนี่ครับนี่ ไม่อยู่อีกแล้วพี่น้อง เห็นไหม พี่น้องนี่ ดีดลงมาในรูเลยครับนี่ ไม่อยู่อีกแล้วครับ โอ้ นี่ผมดักไว้นี่พี่น้อง ไม่อยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังที่สองแล้วพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวขออยากจัดเก็บก่อนนะครับเนาะ โอ้ย ไม่ได้เลยอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ผมหมายไว้นะ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานอีกไหมเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นกันต่อไปครับผม อ่าไม่กินเลยพี่น้อง นี่ผมดักไว้นี่ครับผม นี่ ครับ ไม่รัดเลยครับพี่น้องไม่มีผลงานเนาะเอาเดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับผม ป่าเขาเรือครับไม้ป่าเขาเรือเนาะสองหลังพี่น้องเอาเดี๋ยวไปรอติดตามกันครับผมไปลุ้นกันไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีผลงานไหม ว้าพอมันดักไว้พี่น้องนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไม่เข้าเลยครับ เอา เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับผม เอามาดูไม้ป่าเขาเรือแล้วพี่น้องเนาะ ต่อไป โอ้ยไม่มีแต้มเลยครับนี่ ไม้ป่าเขาเรือเนาะพี่น้องนี่ธงผมครับ ดักไว้นี่เนาะ เอา อยากจัดเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้อง ผมเห็น คันบ่วงไอ้คัน คันกับเหล็กผมที่ผมปักไว้เนาะนะโยกพี่น้องพี่น้องโยกพี่น้องพี่น้องไปดูกันพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วมีแต้มแล้วพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้อง เอาแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับผมนี่ หนึ่งผลงานครับผมนี่ พี่น้อง นี่ครับ หนึ่งผลงานครับติดขาพี่น้องติดขา เอาแล้วพี่น้องผมมีแต้มแล้วครับผมเอา เดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนพี่น้อง เอาแล้วครับผม เอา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 มีแต้มแล้วครับผม เอานี่พี่น้อง โอ้มันกัดเข่าผมแหลกกระตือกระตือเลยพี่น้องดูดู โอ้โห เอา มีแต้มแล้วพี่น้องหนึ่งแต้มแล้วเอาขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับผม อ่ะครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานเนาะ สิบเก้าหลัง ได้หนูหนึ่งตัวพี่น้องนี่ ดูหนูเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งตัวครับผม ก็ มีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ก็สรุปแล้ววันนี้ เหยื่อขี้ใต้เนาะพี่น้องทำผลงานดีเนาะวันนี้ สมคำเล่าลือเนาะพี่น้องติดรุดไปสองตัวครับน่าจะเป็นหนูใหญ่แน่นอนครับเพราะว่ารอยดึงรอยลากนี่ สุดสายเลยพี่น้อง สายที่เรามัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ต้องมาลุ้นมาดักกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นานๆทีมาดัก เนาะพี่น้องแต่วันนี้ก็ถือว่ามีแต้มเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็ตัวสวยๆพี่น้อง เนาะ พอมีแต้มมีผลงานเนาะพี่น้องเนาะ พอก็ ต้องหาทำต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้องสู้ต่อไป มีหนูหลายครับพี่น้องแต่ว่า มันก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะ แก่วิชาแล้วพี่น้องเนาะ เหยื่อที่เราเอามานี่มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกินเนาะพี่น้อง อ่ะ ถ้าอย่างไรก็วันนี้ก็ นครก็ฝาก แล้วก็ก็ฝากผลงานเนาะพี่น้องเนาะ ของค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง ก็มีหนึ่งผลงานเนาะพี่น้องติดรุดสอง เอ่อ ผมว่าที่ นครว่าเนาะนครว่าที่ส่วนหนึ่งของ การหนู เข้ามากินเหยื่อหรือว่าไม่ไม่เข้ามากินเหยื่อของเรานี่ นครก็ได้ล้างกับเหล็กเนาะพี่น้องเนาะด้วยน้ำยา ซักผ้าดาวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ล้างกับเหล็กไว้แช่ดาวนี่ไว้เนาะพี่น้องแล้วก็ตากแห้งเนาะ ก็ <coughs> ล้างไว้แล้วก็ได้ทำเหยื่อเนาะพี่น้องมาเพิ่มเป็นเหยื่อขี้ใต้เนาะพี่น้องเนาะ ขี้ใต้ ที่คลิปคลิป คลิปที่แล้วเนาะ เอ่อมันยาวเกินแล้วก่อนก็เลยตัดช่วงทำ ทำอ่าล่างกับเหล็ก แล้วก็ ทำเหยื่อ ดาวเอ่อเหยื่อดักหนูด้วยขี้ใต้ แล้วก็วิธีการดัก ไปคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็วันนี้ก็มาเก็บเนาะมาเก็บมากู้ถ้าอย่างไรก็ฝากพี่น้องเนาะติดตามผลงานกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เขามาติดตามครบหนึ่งร้อยคนเนาะพี่น้องเนาะถ้าอย่างไรก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะ มาติดตามมาดูผลงานของนครเนาะครับเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายเนาะพี่น้องเนาะก็วันนี้ก็ถือว่า มีผลงานหนึ่งแต้มเนาะพี่น้องก็ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเอาไว้มาเจอกันคลิปต่อไปนะครับเนาะขอบคุณครับผม